ลูกเท่ากระบุง เถาเครือเท่าหัวแม่มือ แต่ทำไมเถาของฟักแฟงแตงน้ำเต้าจึงไม่ขาด เหตุผลที่มันไม่ขาดก็เพราะมันไม่ได้โตทีเดียว ลูกมันค่อยๆโต ลูกมันค่อยๆใหญ่ มันก็มีแรงโน้มมีแรงยืดหยุ่นทำให้เถาของฟักแฟงแตงน้ำเต้าสามารถรองรับน้ำหนักลูกของมันเอาไว้ได้ เหมือนกับความรู้สติปัญญาก็เช่นเดียวกันต้องค่อยๆเรียนค่อยๆท่องค่อยๆศึกษาก็ค่อยๆรู้ไปวันละเล็กวันละน้อยก็จะค่อยๆพอกพูนแล้วก็มากขึ้นนี่คือสิเนสิปังอันสุดท้ายสิเนปัปพตะมารุยหะ การเดินทางไกลไปทางลื่นขึ้นสู่ภูเขาสูงท่านสอนให้เราค่อยๆไป โยมไหนเคยขึ้นภูเขาชันๆเนี่ย เขาจะทำที่พักเอาไว้ ประมาณ10ขั้นบันไดก็จะมีที่พักประมาณ20ขั้นบันไดเขาก็จะมีที่พักเอาไว้เพื่ออะไรเพื่อที่ให้คนไต่ขึ้นไปจะได้พักค่อยๆไปถึงจะถึงยอดเขาแต่ฉะนั้นตรงนี้การเดินทางไกลไปทางลื่นขึ้นสู่ภูเขาสูงต้องช้าๆต้องใจเย็นๆสรุปทั้ง4ประเด็นก็คือ 1. การปลูกรักต้องใจเย็นๆประการที่2การศึกษาหลักธรรมคำสอนปฏิบัติธรรมต้องใจเย็นๆประการที่3ศึกษาศิลปวิทยาต้องใจเย็นๆและประการที่4การที่เราจะขึ้นภูเขาสูงต้องใจเย็นๆเอาและโยมนี่ก็ไม่ใช่แก้ตัวแต่ว่าถือโอกาสนำเรื่องดีมีประโยชน์มาเล่าให้โยมฟังและต่อนนี้ไป ก็จะได้หันเข้ามาสู่เนื้อหาสาระตาม ธรรมะเรื่องผุดสาเรื่องหิมพานต์ก็กล่าวถึงนาง ผุสดีนะซึ่งเมื่อคราวที่แล้ว นางได้รับพร10ประการ จากพระอินทร์และก็ได้ลงมากำเนิดเกิดอยู่ยังโลกมนุษย์ ซึ่งก็ได้รับพรและก็เป็นคนที่มีความสวยสดงดงามเรียกว่ามีบุญต่อเติมเสริมทำให้มีความงามเป็นพิเศษ คนที่สวยที่หล่อกว่ากันนี่เพราะบุญโยมอย่างอาตมาพูดเมื่อครู่เรื่องนางวิสาขา นางวิสาขามีความงาม5แห่งท่านเรียกว่าเบญจกัลยาณี ผมงาม ผิวงามเนื้องามวัยงามกระดูกงาม นางผุดสดีก็มีความงามเช่นนี้ผมงามคือผมเนี่ยไม่ต้องตัดไม่ต้องดัดไม่ต้องเซ็ตไม่ต้องซอยไม่ต้องโกรกไม่ต้องโลไม่ต้องย้อมไม่ต้องสไลด์ไม่ต้องใส่น้ำมันตันโจจะเดินทางไปไหนเอาหัวจุ่มน้ำสลัดพรึบเข้าทรงเลยอย่างนี้นะนี่เขาเรียกว่าเป็นคนผมงามโยม แต่ว่าบางคนก็กว่าจะได้มาแต่ละน้อยก็เต็มทีโยม ยิ่งผู้ชายนี่มันมีหลายทรงนะถ้าอายุมากนะ มีทรงทุ่งหมาหลงบางดงช้างข้ามงามเทโพชโดตีแปรงแรงกระพือปีกฉีกหางฟาดราชคลึงเคราอย่างนี้นะนั่นก็คือทรงผมแต่ว่านางพุทธดีนี่ผมงามดำสลวยนี่คนผมงามสองผิวงาม ผิวงามนี่ดูยังไงจึงรู้ว่าผิวงาม ขาวหรือดำโยมงาม คนดำหรือขาวที่เรียกว่าผิวงามโยมก็ไม่เอาใจพระเลยขาวอะไร <laughs> โอ้ยขนาดจีว่าดำพอพระมีแรงทั้งนี้ก็เปล่า <laughs> ทั้งดำและขาวไม่ได้วัดว่างามหรือขี้เหร่หรอกโยมท่านกล่าวว่าถ้าขาวก็ให้เหมือนดอกกันนิกาถ้าดำก็ให้เหมือนดอกบัวขอว่าอย่าเป็นปุ่มอย่าเป็นปมอย่าเป็นฝีไฝขี้มะเร็งวันอย่าเป็นบาดอย่าเป็นแผลเท่านั้นก็พอผิวเนียนหลังจากก็เรียกว่าผิวงาม จริงๆดำนี่ก็งามนะโยมฉันเคยสังเกตที่ปลูกมะม่วงขนุนน้อยหนาแล้ว ถ้าลองเอาฝุ่นเอาปุ๋ยไปใส่ขี้ไก่ขี้หมูใส่รดน้ำ7 วันคนเดินผ่านไปเขาก็จะทักว่าโอ้มะม่วงต้นนี้งามใบดำเชียวนะอย่างนี้นะแสดงว่าดำมันงามนะโยมนะทีนี้ถ้าลองจะมองจริงๆเอาถามโยมจริงๆว่าระหว่างงามกับขี้เหร่อะไรดีกว่ากัน งามดีกว่าขี้เหร่ เป็นคำตอบที่ผิดแล้วโยม เหตุผลก็คือสู้ขี้เหร่ไม่ได้ เพราะความงามมันไม่จีรังไม่กี่วันมันก็เปลี่ยนแต่ขี้เหร่นี่มันถาวรโยมนะ มันไม่รู้เปลี่ยนไปไหนแล้วมันมีแต่ขี้เหร่ของมันเรื่อยไปทีเดียว นับวันแต่จะขี้เหร่เรื่อยไปทุกวันทุกเดือนทุกปีฉะนั้นงามยังไงก็สู้ขี้เหร่ไม่ได้เพราะอะไรเพราะคนที่แต่งเนื้อแต่งตัวดูงามในที่สุดก็ไปหาหมู่เก่าไปหาขี้เหร่เหมือนเดิมถ้าหากว่างามดีจะมาขี้เหร่ทำอะไรโยมก็อยู่งามเรื่อยไปสิ นะฉะนั้นยังไงก็ขี้เหร่นี่แหละคือความจริงคือของแท้แน่นอนนะฉะนั้นพระนางพุทธดีผมงามผิวงามเนื้องาม เนื้องามดูตรงไหน ท่านบอกว่าให้ดูริมฝีปากโยม ริมฝีปากคนที่งามนี่เหมือนกับกระจับนะโยมนะ ไอ้คำว่ากระจับนี่ไม่ใช่ไอ้ที่เขาใส่นักมวยนะโยม หน่อยจะไปเข้าใจไอ้ที่เขาใส่นักมวยขึ้นต่อยกันบนเวทีไม่ใช่โยมไอ้ที่เขาเอาใส่ถุงแล้วก็วางขายมันคล้ายๆกับเขาควายนะเรียบเรียวงามอย่างนี้เขาเรียกว่าคนปากงามและมีสีเหลืองละเรื่อ ไม่ได้ผัดไม่ได้ทาลิปสติกก็แดงเองอย่างนี้นะไม่ใช่ว่าอยากงามแล้วไปเอาลิปสติกป้ายเอาจนแดงเกินงามคนที่ทาปากแดงมากๆแท้ๆนี่ก็คือคนทรมานตัวเองโยม อาตมาสังเกตดูเวลามาวัดแล้วแกทานอาหารเนี่ยแกตักโชนแล้วแกอ้าปากก้วงเอาแท้ๆเพราะกลัวว่ามันไม่ไหวแล้วช้อนมันจะขูดเอาสีแดงบ้างสีอะไรบ้างก็โอ้เป็นการทรมานเจ้าของฉะนั้นปล่อยมันตามธรรมชาติถ้าริมฝีปากเหลืองละเรื่อแดงก็แสดงว่าข้างในมีเลือดมีฝาดดีนี่เขาเรียกว่าผิวเนื้องามส่วนกระดูกงามดูตรงไหน ดูฟันในปากโยม คนที่เขามีบุญมากๆกระดูกในปากคือฟันเรียงชิดติดกันขาวเหมือนสังคัดอย่างนี้นะ ไม่ต้องไปจัดไม่ต้องไปดัดไม่ต้องไปเอา อะไรล่ะพวกตะกั่วลวดทองแดงใส่ลัดมัดลึงในปาก พวกนี้ฝ้าแลบก็ไม่ได้โยม ฝนตกก็ต้องเอาถุงดำครอบหัวเอาไว้ กลัวฝ้าผ่าปากมัน ฉะนั้นก็ไม่ได้นะต้องนั่นคือฟันไม่งามฉะนั้นตรงนี้ถ้าคนมีบุญฟันเขาจะขาวเรียงชิดติดกันและวัยงามก็คืองามสมวัย อย่างพวกโยมนี่ก็สวท่านั้นสวแปลว่าสวยสมวัยไงโยม ถ้าคนที่อยู่ในวัย15ยกยก16เศษเศษ17ย่อนย่อนเขาก็งามสมวัยเขาคนอายุ40ก็งามสมดัง40คน70ก็งามดูเหมือน4 70แต่งเนื้อแต่งตัวก็เหมาะก็วัยอย่างนี้ดูงามนะ ถ้าลองอายุ15 16 17แต่งตัวใส่ชุดคน 7-80ก็ดูได้โยมเพราะวัยแต่งงาม เด็กๆอายุ16 17ใส่เสื้อผ้าของคน80ดูได้ไม่น่าเกลียด แต่คน80ไปใส่ของ15มันดูไม่จืดนะโยมนะ80แล้วไปใส่สายเดี่ยวเนี่ยโยม โอ้มันก็แกว่งไปแกว่งมา ไปใส่เกาะอกมันก็ตกไปอยู่ท้องนี่นะเพราะ อะไรหมู่มันอยู่ไหนมันก็ไปลัดหมู่มันอยู่นะ นี่เพราะว่าเรา แต่งไม่สมวัย ฉะนั้นต้องดูให้มันเหมาะเอาผมงามผิวงามเนื้องามวัยงามกระดูกงามสมวัยนี่เขามีบุญมากแต่ถ้าบุญน้อยโยม ได้อะไรก็ได้อย่างนั้นแหละแค่นแค่นได้ ได้คิ้วอันงามเขาก็เอาไปซะแล้ว เราก็เหลือแต่กุดกุดขาดขาดนี่นะตาก็เหมือนกันอีกคู่หวานคนอื่นเขาก็เอาไปซะแล้ว เราก็ได้แต่คู่มันไม่ค่อยตามมาคีกัน บางคนนี่มาวัดหมู่เพื่อนกันไม่รู้จะแยกทางทางไหนโยม เดินตาไม่สามัคคีกันขวางมาหางี้นะก็ยากเหมือนกันคนตาไม่สามัคคีกันโยมว่าไปทำอะไรถึงจะดีโยม ถ้าเป็นผู้ชายอาชีพที่เหมาะกับเขาก็คือต่อยมวย เพราะว่าคู่ต่อสู้มันจะเกิดอาการงงว่า มันเล็งตรงไหนกูเนี่ย ถ้าโยมผู้หญิงก็เล่นไพ่ดีโยมเพราะว่า นั่งชำเลืองมันมีศิลปะดูดีเหมือนกันนะ ฉะนั้น ก็เป็นเรื่องบุญเรื่องกุศลนะโยมอ้าวสรุปเข้ามาถ้าเราบุญน้อยเราก็ไม่งามแต่นางผุสดีเนี่ยมีบุญมากสวยงามจนกระทั่งเจริญเติบโตมาเป็นสาวแล้วก็ได้แต่งงานกับพระเจ้ากรุงสนชัยหลังจากแต่งงานกับพระเจ้ากรุงสนชัยครองอยู่ในนคร เชตุดรแห่งนครศรีพีแล้ว ก็ถึงกล่าวถึงพระอินทร์เหมือนกันพรใดๆผุสดีก็ได้แล้วยังมีอยู่อย่างหนึ่งซึ่งยังไม่ได้นั่นก็คือบุตรนั่นเองดังนั้นพระอินทร์ก็จึงต้องการอยากจะให้พรของผุสดีสมประสงค์ก็จึงไปอัญเชิญเทวดาซึ่งหมดบุญบนสวรรค์ให้จุติลงมาอุบัติบังเกิดในพระครรภ์ของพระนางผุสดีเทวดาอยู่บนสวรรค์เวลาจะหมดอายุจะมีลักษณะเครื่องหมายบอกอยู่5ประการ ก็คือ1เครื่องบรรดามวลหมู่แมกไม้เครื่องประดับทั้งหลายเศร้าหมอง 2เสื้อผ้าเครื่องสวมใส่เศร้าหมอง 3ผิวกายผิวพรรณเศร้าหมอง 4มีเหงื่อไหลซึมออกทางรักแร้ และ5จิตใจกระวนกระวายหาความสุขบนสวรรค์ไม่ได้ นะฉะนั้นพระอินทร์รู้ว่ามีเทพบุตรตนหนึ่งสิ้นบุญก็อัญเชิญที่จะให้มาปฏิสนธิอยู่ในครรภ์ของพระนางผุสดีเทวดาที่เขาอัญเชิญมาท่านก็พิจารณา ว่าแม่ ที่เราจะไปเกิดด้วย เป็นคนยังไง มีบุญมีกุศลหรือไม่ ถ้าหากว่าไม่มีบุญท่านไม่มานะโยม ฉะนั้นคนเราถ้าอยากได้ลูกดีมาเกิด จะต้องเข้าวัดฟังธรรมต้องจำศีลต้องให้ทานต้องเสียสละ ต้องหมั่นทำคุณงามความดีเพราะเทวดาที่เขาจะมาเกิดเขาจะเลือกแม่ที่ดี แต่ถ้าลองไปเข้าเทคเข้าครับไปเข้าผับเข้าบาร์ไปเข้าร้านอาหารไปเข้าสถานเริงรมย์ไปกินไปดื่มเสพของมึนเมาถ้าไปได้ลูกอย่างนั้นมาก็เป็นลูกที่มาจากภพภูมิที่ต่ำมาจากนรกมาจากเปรตมาจากอสุรกายมาจากสัตว์เดรัจฉานเพราะฉะนั้นถ้ามาจากคนพาลมาเกิดนิโยมมาออกพ้นช่องคลอดก็ควนบุหรี่ขโมงออกมาแล้วกินเหล้ากัญชาสูบของมึนเมามาแล้วนั่นเพราะอะไรฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นเครื่องคิดว่า ก่อนที่เทวดาจะมาเกิดในครรภ์ของผุสดีมาจากสวรรค์หลังจากนั้นเมื่อลูกมาปฏิสนธิอยู่ในครรภ์ พระนางผุสดีก็เพิ่มบุญกุศลยิ่งขึ้นด้วยการตั้งโรงทานขึ้นมา6แห่ง ตั้งไว้ในพระราชฐานในวัง2แห่ง แล้วก็มีโรงทาน4มุมเมืองอีก4แห่งด้วยกัน นี่คือสมัยโบราณเขาวัดค่าแห่งความเป็นเศรษฐีเป็นคนดีที่การเสียสละ คนที่เป็นเศรษฐีเป็นเศรษฐีใจบุญไม่ได้เป็นนายทุนหน้าเลือด แต่ทุกวันปัจจุบันแทนที่จะเป็นเศรษฐีใจบุญแต่เป็นพวกนายทุนหน้าเลือด ก็คือออกเงินดอกนอกระบบแล้วก็สั่งคนไปตามเก็บเช็คบินอย่างเงี้ยนะแต่สมัยก่อนเขาวัดกันที่โรงทานอนาถบิณฑิกะตั้งโรงทานนางวิสาขาตั้งโรงทานพระนางผุสดีตั้งโรงทานจนกระทั่งหลังจากทศมาสก็คือ10 เดือน โยมที่นี้ตั้งท้องกี่เดือนคุณโยมดวงเดือนมีลูกนี่ท้องกี่เดือนนะ ฮะ10 เดือนเนี่ยคนมีบุญโยม คนมีบุญนี่เขาจะอยู่ในครรภ์10 เดือน แต่ถ้าบุญน้อยนี่7 เดือนออกแล้ว ต้องเข้าเตาอบแล้วทีเนี้ยเพราะว่ามันรีบเร่งเกินโยมแต่ถ้ารอ10 เดือนเนี่ยทุกอย่างร่างกายมันจะ perfect จะเป็นแขนเป็นขาจะเป็นตาเป็นหูจะเป็นมือเป็นเท้าทุกอย่างสมบูรณ์เกิดมาแข็งแรงแทบจะวิ่งได้เลยทีเดียวนะฉะนั้นอย่างนี้พระเวสสันดรท่านก็เป็นคนมีบุญท่านอยู่ในครรภ์ของแม่10 เดือนวันหนึ่ง แม่ก็ทรงประสูติคลอดครบ10 เดือนก็ประสูติคลอดออกมาที่ตรอกในระหว่างพ่อค้า พระเวสสันดรพอประสูติออกมามีเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้นโยม นะพอคลอดมาปั๊บแตกต่างจากทารกทั้งหลายคือหนึ่งท่านเหลียวซ้ายได้แลขวาได้มองซ้ายมองขวาลืมตามาตั้งแต่เกิด นี่เป็นเครื่องชี้ว่าคนดีมาเกิดพร้อมที่จะดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ไพร่ฟ้าประชาชนดูคนอื่นเอาความทุกข์ของคนอื่นมาเป็นของตัวเองไม่ใช่ว่าอะไรตัวเองก็จะเอาสะดวกสบายประชาชนจะอดอยากยากจนอย่างไรไม่รู้ไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่านี่คือทรงพระเกิดมาแล้วเหลียวซ้ายแลขวาประการที่สองเมื่อเกิดมาแล้วพูดได้ พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยมีประวัติที่เกิดแล้วสามารถตรัสได้มีอยู่3 ชาติด้วยกัน ในประวัติทั้งหมดที่เรียนในพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์มีชาติที่เกิดมาแล้วพูดได้มีอยู่3 ชาติชาติที่หนึ่งเกิดเป็นพระมโหสถ ในวันที่จะประสูติออกมาพระอินทร์ทรงเอายามาใส่มือกำตั้งแต่วันคลอดออกมา เมื่อคลอดออกมาเสร็จเรียบร้อย ก็มีคนถามว่ากำอะไรกำยา ก็เลยชื่อว่ามโหสถมโหสถหมอยาใหญ่ผู้มียามาตั้งแต่ในท้องในครรภ์อย่างนี้นี่ชาติที่หนึ่งชาติที่สองเกิดเป็นพระเวสสันดร เมื่อคลอดประสูติออกมาแล้วก็พูดได้ว่าแม่ มีทรัพย์สินอันใดเอามาให้ลูกลูกจะเสียสละลูกจะให้ทานนี่ชาติที่สองพูดขอทรัพย์จากพระมารดาเพื่อจะเสียสละพระนางผุสดีส่งทรัพย์ให้จำนวน 1,000 ตำลึงแล้วท่านก็ส่งให้ทานแก่คนทั้งหลาย1,000 ตำลึงนี่กี่บาทแล้วท่านครูแฝด 4 สลึงเท่ากับ1 บาท4 บาทเท่ากับ1 ตำลึงนี่พันตำลึงก็ คูณเอาเองก็แล้วกันนะฉันก็คูณไม่ถูกเหมือนกัน ฉะนั้นตรงนี้แสดงให้เห็นว่า ท่านได้พันตำลึงแล้วก็ให้ทาน และท่าน ตอนนั้นมา ในขณะหนึ่งพูดได้2แบมือขอ3ให้ทานและก็4ก็มีช้างปัจจัยนาเคนนำลูกช้างเผือกเอามาไว้ในพระราชวังคนดีมีมาเกิดมักจะมีอะไรที่เป็นมงคลกำเนิดเกิดขึ้นมาร่วมวันทันคืน อย่างเช่นสิทธัตถะก็เหมือนกันนะอันนี้เรื่องพระเวสสันดรทีนี้ต่อไปอีกชาติสุดท้าย ชาติที่ท่านเกิดเป็นสิทธัตถะราชกุมาร พอประสูติที่สวนลุมพินีวันแล้วก็ทรงเสด็จพระดำเนินเดินไปด้วยพระบาท7 ก้าวมีดอกบัวโผล่ขึ้นรองรับแล้วก็ทรงชี้พระหัตถ์ขึ้นไปเบื้องบนพร้อมทั้งประกาศตนว่า อัคโคหมัสสมิโลกัสสะเชโถหมัสสมิโลกัสสะเศโถหโลหมัสสมิโลกัสสะอัญญติมาชาติปุณปุนังซึ่งแปลว่าเราเป็นผู้ยอดเราเป็นผู้เลิศเราเป็นผู้ประเสริฐสุดในโลกการเกิดของเราครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย